เกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคู่ระหว่างอินโดนีเซียพบกับทีมชาติลาวโค้ชเกาหลีห้ำหั่นกันเองครับโดยเกมนี้เนี่ยอินโดเขาก็ผสมผสานระหว่างผู้เล่นตัวจริงและก็ผู้เล่นเยาวชนนะครับอายุ 19 ปีก็มีส่งลงแข่งขันด้วยส่วนทีมชาติลาวเองครับเขาก็จะหนักจะเต็มนะแต่ว่าก็ยังมีกองหน้าที่เป็นตัวเยาวชน 19 ปีเช่นเดียวกันและเกมมันเดือดตรงที่ว่าไม่ถึง 15 นาทีครับซัดกันไป 3 ประตูโดยเป็นลาวที่มีรูปเกมดุดันมากๆในการเจอกับอินโดครั้งนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงตัวจริงกันก่อนครับตัวจริงของอินโดมาในระบบ 3-5-2 ที่มีตัวหลักทั้งมาเซลิโนเฟอร์ดินานด์ครับหรือว่าราเฟลสตูอิกอาฮานอัครามฮอกกี้นะครับที่เป็นกองหน้าตัวเยาวชนของอินโดคือเขาเองก็ rotation ผู้เล่นมาพอสมควรนะแต่ที่แปลกก็คือยังไม่ส่งอัสนาวีลงมาครับทั้งที่เป็นเกมที่น่าจะส่งลงสนามได้แต่โดนดองเป็นตัวสำรองซะงั้นเลยส่วนฝั่งของสปป.ลาวครับเป็นชุดจัดหนักจัดเต็มมาเหมือนกันนำมาโดยบุญพระจันทร์นะครับคนนี้เชื่อว่าแฟนชาวไทยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีที่ยิงลูกสุดสวยใส่ทีมชาติไทยของเรานะครับตีเสมอ 1-1 ในแมตช์อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนซึ่งผู้เล่นของลาวส่วนใหญ่ยังเป็นผู้เล่นอายุน้อยอยู่นะครับมีหลายคนเลยนะที่อายุน้อยอย่างพรสมบูรณ์เนี่ยหมายเลข19ก็มีอายุเพียงแค่19 ปีเท่านั้นโดยเรามาไล่เรียงกันแต่ครึ่งแรกกันเลยดีกว่าครับครึ่งแรกเนี่ยเรียกว่าเริ่มเกมมาเหมือนฝั่งลาวเขาก็ scout อินโดมาเหมือนกันนะครับ scout ตรงที่ว่าในเกมตรงกลางของอินโดนั้นยังจูนกันไม่ติดเลยครับถึงแม้ว่าจะมีมาเซเลโนเฟอร์ดินานด์ก็ตามแต่เกมตรงกลางนั้นยังเอาชนะลาวไม่ได้นะครับซึ่งลาวเองเขามาในรูปแบบที่เข้าถึงบอล mark man to man คือเดิน press ตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับไล่บอลตั้งแต่แดนหลังของอินโดก็เลยทำให้การแก้ press ของอินโดนั้นที่พวกเขายังมีระบบที่ไม่เข้าใจกันมากเท่าไหร่แก้ไม่ออกครับโดนลาวไล่ press ตัดบอลได้ 2-3 ครั้งคือ5นาทีแรกเนี่ยอินโดยังเล่นเกมรุกไม่ได้เลยครับเป็นลาวที่ตัดบอลได้อยู่ฝั่งเดียวแล้วพยายามแทงทะลุช่องพยายามยัดบอลยาวอย่างเดียวเลยซึ่งแผนการเล่นของลาวครับเขาจะเน้นไม่เล่นมากจังหวะในการเข้าทำคือได้บอลปั๊บมองข้างหน้าจ่ายบอลไปพื้นที่ว่างวิ่งไปเอาบอลอย่างเดียวแล้วก็เหมือนจะมีตัวซ้อนตัว support อยู่ตลอดพอบอลหลุดปั๊บเนี่ยกองหน้าจะวิ่งตีคู่จะมีคนเติมไปเสา2อยู่ตลอดเลยจังหวะแบบนี้โจมตีอินโดได้หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่มันยังไม่หลุดช่วง5นาทีแรกเนี่ยยังไม่ได้หลุดเลยอินโดก็ยังรับมือไว้ได้ดีแต่พอผ่าน5นาทีไปครับปรากฏว่าเป็นทีมชาติลาวที่ได้ประตูขึ้นนำ1-0 แบบรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่9ของเกมจากพรสมบูรณ์นักเตะวัยเพียงแค่19ปีเท่านั้นนะครับโดยจังหวะนั้นต้องยกเครดิตให้กับบุญพระจันทร์จริงๆผู้เล่นคนนี้เนี่ยผมยอมรับเลยนะว่ามีฝีเท้าการเล่นที่ น่าตื่นตาตื่นใจนะครับเหมาะสมกับการมาเล่นไทยลีกผมว่าเล่นไทยลีกได้เพราะว่าบุญพระจันทร์เนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่มีเซนส์บอลสูงมากๆนะครับอย่างจังหวะที่ได้ประตูแรกเป็นจังหวะลาวที่ตัดบอลได้ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เป็นบุญวัฒจันทร์ที่โยกหลบหาพื้นที่ว่างแล้วก็จ่ายไปให้กับพรสมบูรณ์หลุดไปยิงนะครับแล้วบอลก็แฉลบกองหลังของอินโดเข้าประตูขึ้นนำ 1-0 ไปเลยตั้งแต่นาทีที่ 9 ของเกมคือตอนนั้นเองผมก็ยังทึ่งนะว่าลาวเขาทำได้ยังไงครับบีบ pressing อินโดจนเสียบอลแล้วก็เล่นเกมโต้กลับได้ดีมากๆเสียงเฮอินโดที่ดังๆเนี่ยเงียบกริบไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวเลยครับมีแต่เสียงโห่โอ้โหอินโดก็โห่แต่ว่าเด็กวัย19รายนี้ครับใช้ท่าเมสซี่เลยครับโห่มาเถอะโห่มาเถอะไม่เป็นไรนะครับก็ยืนโชว์ power ซะเลยครับยิงได้1ประตูเด็กวัย19ปีแต่ว่าดีใจไม่นานครับกลับกลายเป็นว่าอินโดเนี่ยได้ประตูตีเสมออย่างรวดเร็วคือเร็วจริงๆจากที่ก่อนหน้านี้แทบจะไม่ได้บุกเลยครับพอลาวยิงนำ 1-0 ปั๊บเนี่ยอินโดก็เริ่มตั้งเกมรุกของตัวเองแล้วกลายเป็นว่าผู้เล่นที่เป็นจุดเปลี่ยนก็ยังเป็นคนเดิมครับมาเซเลโนเฟอร์ดินานด์ที่ครองบอลและดึงตัวประกบของลาวได้ถึง3คนครับผ่านมา3คนและหลังจากนั้นจ่ายบอลผ่านหน้าปากประตูจนบอลเนี่ยคลุกคลิกลาวเองก็ตัดบอลไม่ขาดเคลียร์บอลไม่ขาดจนสุดท้ายเป็นฝั่งของคาเด็กอาเรลที่ได้โอกาสยิงจ่อๆนะครับตีเสมอเป็น1-1และตอนนั้นเสียงเชียร์ของแฟนอินโดกระหึ่มสนามอีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่าได้เฮกันซักทีครับตีเสมอเร็วอันนี้เขาก็ชื่นใจนะแต่ว่ามันก็ยังไม่จบมันยังมีดราม่าที่ผมคิดว่าโคตรจะมันเพราะว่าหลังจากเสียประตูแล้วเอาบอลมาตั้งเตะตรงกลางซึ่งลาวเองเป็นฝ่ายเล่นเกมรุกครับแล้วเหมือนเขียนมายังไงอย่างนั้นครับพอลาวเล่นเกมรุกปั๊บบอลไปถึงบุญพระจันทร์แตะลอดขากองหลังของอินโดครับแล้วก็จ่ายให้กับพัฒนาพรหมเทพครับที่ซัดเข้าไปเหมือนจังหวะนั้นเลยเหมือนจังหวะลูกแรกที่ได้ประตูนะครับคือบอลไปแฉลบแล้วการเล่นของบุญพระจันทร์เนี่ยแพรวๆจริงๆครับลูกเล่นของเขากองหลังอินโดเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ2-1หลังจากอินโดตีเสมอเพียงแค่1นาทีเท่านั้นอันนี้ผมสะใจเป็นพิเศษเพราะว่าแฟนอินโดเงียบอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> ดีใจได้ไม่นานสงสารเหมือนกันนะดีใจแป๊บเดียวครับพอโดนประตู 2-1 เงียบกันทั้งสนามเลยซึ่งเกมก็เว้นช่วงไปพักหนึ่งครับบอลก็สูสีคู่ขี้กันตรงกลางสนามผัดกันรุกผัดกันรับโดยรูปเกมของลาวเองก็ถือว่ายังนิ่งขึ้นกว่าประตูแรกนะครับประตูแรกเนี่ยพอได้ปั๊บก็เสียตีเสมอเลยแต่ว่าประตูนี้ยังมีเว้นระยะไว้ได้อยู่ครับพอยิงนำ 2-1 ก็เริ่มที่จะมาเล่นตั้งรับเป็นโซนของตัวเองไม่ได้วิ่งเพรสเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามีตอดตอดตอดอยู่เรื่อยๆนะครับพอบอลเข้ามาถึงกรอบเขตโทษระยะอันตรายเนี่ยผู้เล่นลาวก็วิ่งไล่ร่วมกัน2คน3คนเลยทำให้เกมรุกของอินโดตอนนั้นตื้อไปพักหนึ่งแล้วการที่โดนบีบแบบนี้ทำให้อินโดต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับด้วยการใช้บอลแนวลึกโจมตีลาวแนวลึกจากริมเส้นแนวลึกจากตรงกลางเนี่ยจ่ายมาหมดหลุดมาหลายต่อหลายครั้งด้วยจนมีอยู่จังหวะนาทีที่18ของเกมครับเป็นลูกทุ่มของอินโดนีเซียและก็เหมือนเดิมครับปาทามาอาหารตัวทุ่มไกลของอินโด ปรากฏว่าทุ่มไปแล้วเนี่ยบอลมันลอยเข้าไปเลยครับซึ่งก็เป็นเฟอร์รารี่ที่โหม่งเช็ดจ่อๆเข้าไปจังหวะนั้นไม่น่าเสียจริงๆครับผู้รักษาประตูลาวออกมายังไงไม่รู้ครับออกมาแล้วไม่ถึงบอลทั้งที่มันเป็นข้อได้เปรียบมากๆถ้าเกิดออกมาแล้วรับบอลได้เนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่นี่เขาออกมาแล้วไม่ถึงบอลก็กลายเป็นเฟอร์รารี่แหละครับที่โหม่งเช็ดเข้าไปตีเสมอ2ประตูต่อ2ซึ่งผมดูลูกนี้แล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าจุดอ่อนของลาวน่าจะเป็นลูกกลางอากาศจริงๆเพราะโดนไป1ครั้งจากการทุ่มก็คลุกคลิกแบบนี้แหละครับจะเสียแหล่ไม่เสียแหล่จนสุดท้ายลูกนี้ก็แสดงให้เห็นว่าจุดอ่อนของลาวก็ยังเป็นลูกกลางอากาศเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ยังเป็นผู้เล่นอายุน้อยอยู่ครับความแข็งแกร่งของร่างกายหรือว่าความสูงเนี่ยจะเป็นข้อเสียเปรียบค่อนข้างเยอะและหลังจากที่อินโดได้ประตูตีเสมอครับมันก็เป็นหนังม้วนใหม่เลยไม่ใช่หนังม้วนเดิมที่ลาวเองจะตัดบอลได้โต้กลับแล้วก็ยิงยาวตลอดเนี่ยไม่มีแล้วนะครับมีน้อยมากๆส่วนใหญ่ก็จะมาจากการสร้างสรรค์จังหวะของบุญพระจันทร์คนเดียวที่ใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงหลบแนวรับของอินโดได้เห็นอยู่ช็อตหนึ่งเหมือนกันนะครับที่โชว์สเต็ปเท้าไฟหลบอินโดหลังหักแล้วก็ยิงแต่บอลมันไม่ตรงกรอบก็เลยเป็นฝั่งของอินโดที่กดอยู่ฝั่งเดียวในช่วงท้ายของครึ่งแรกทั้งยิงไกลเอ่ยทั้งทุ่มไกลเอ่ยชนเสาบ้างผู้รักษาประตูเซฟบ้างแต่ว่าบอลตรงกลางก็ยังเอาอยู่ครับอย่างมาเซเลโน่เนี่ยรู้สึกว่าลิงกินตัวเนี่ยกลางเขาจะแพ็คแน่นมากนะครับในเกมแดนกลางนะทำให้มาเซเลโน่เองก็ไปไม่เป็นต้องตัดฟาวล์ต้องเตะอะไรต่างๆนานาแล้วทีหน้าทางเนี่ยหัวร้อนอีกจุดหนึ่งครับของอินโดนีเซียการเซตบอลขึ้นเกมก็ยังพลาดกันอยู่เลยครับโวยกันแหลกเลยนะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ปรมาอาหารนั้นโวยกองหลังแล้วโค้ชซินตายังก็สีหน้าท่าทางแบบโอ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่เป็นสีหน้าท่าทางที่เราคิดคำพูดออกแบบนี้เลยครับเพราะว่าการจ่ายบอลมันน้ำหนักไม่ถึงโวยกันแหลกเลยนะถึงแม้ว่าอินโดจะมีโอกาสยิงเยอะมากๆก็ตามครับแต่ว่าในครึ่งแรกก็ยังจบที่2ประตูต่อ2ถือว่าเหนือความคาดหมายมากๆที่ลาวมายิงได้ถึง2ประตูส่วนในครึ่งหลังครับครึ่งหลังอินโดก็เลือกที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับส่งอัสนาวีลงมาเหมือนกับเกมที่แล้วเลยคือมีการเปลี่ยนอัสนาวีเปลี่ยนซานาดินฟาริสหรือว่าวิกเตอร์เดฮานครับเป็นตำแหน่งกองหน้าลงมาในครึ่งหลังแล้วลาวเองก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเปลี่ยนสุภจันทร์ลงเปลี่ยนดามโมดเปลี่ยนแสงดาวีซึ่งเป็นตัวรุกที่ลาวเปลี่ยนลงนะครับโดยลาวก็ไม่ได้ยอมแพ้อะไรนะก็ไม่ใช่ว่าเกมเป็นรองทีมเป็นรองถึงแม้ว่าในครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นอินโดที่ครองเกมบุกเรียกว่าแทบจะพับสนามบุกได้เลยแต่จังหวะสุดท้ายนั้นมันก็ยังเป็นประเด็นอยู่ที่ไปไม่ถึงซักทีครับบอลจะขุกขิกกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วสุดท้ายก็ต้องจ่ายคืนหลังหรือไม่ก็ตัดขวาหรือยิงแล้วการยิงแต่ละครั้งเนี่ยยิงนกตกปลาครับยิงทิ้งยิงขว้างไปเลยถามว่าจังหวะไหนที่มันนิ่งๆที่น่าจะได้ประตูที่สุดผมก็คิดว่ามันจะเป็นจังหวะที่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจังหวะการทุ่มของปฐมาอาหารแค่นั้นเลยครับในครึ่งหลังนะในช่วง70นาทีของครึ่งหลังน่าจะเป็นจังหวะการทุ่มของปฐมาอาหารอย่างเดียวเลยตัวนี้เขาก็ทุ่มแบบโอ้โห จังหวะออกข้างจังหวะไหนที่เขาอยากทุ่มเขาก็ทุ่มนะครับ ไกลแค่ไหนก็ทุ่มไม่ได้ห่วงอะไรเลย พละกำลังล้นเหลือจริงๆครับ เรียกว่าผ้าเนี่ยเตรียมมาให้เลยครับ จะเอากี่ผืน เอาสีแดงไหม สีขาวไหม สีน้ำเงินไหม คือมีให้หมดทุกสีครับปรมาอาหารอยากทุ่มตรงไหนก็ทุ่ม เป็นลูกสูตรที่ถือว่าน่ากลัวและก็ไม่ค่อยเห็นเลยครับ เดี๋ยวนี้เกี่ยวกับการทุ่มไกล โดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยน่าจะมีอินโดชาติเดียวนะที่ยังเล่นระบบนี้อยู่ ถือว่าน่าห่วงเหมือนกันนะครับกับระบบการเล่นของอินโด โดยเฉพาะการเดบิวต์เกมเนี่ยเกมรุกแทบจะเซตบอลไม่เข้าจังหวะกันเลยครับ จ่ายบอลกันขาดกันเกิน หรือว่าชิ่งกันแบบไม่เข้าใจก็มีโอกาสของอินโดที่มีโอกาสยิงน่าจะประมาณเกือบ 10 ครั้งเลยนะครับ แต่มันเข้ากรอบน้อยเหลือเกิน ซึ่งพอเล่นไปถึงช่วงนาทีที่ 70 ของเกมครับ ปรากฏว่าจุดเปลี่ยนจริงๆ ก็เกิดขึ้นเมื่อมาเซเลโนเฟอร์ดินานด์ครับ ตัวซุปตาของอินโดตัวความหวังของเขาเลย โดนใบแดง 2 เหลืองไล่ออกจากสนามไป จากจังหวะที่ไปเข้าอันตรายครับ โดดเสียบ 2 เท้าสไลด์แล้วมันไม่โดนบอลเลยครับ ซึ่งผู้ตัดสินก็ควักใบเหลืองใบที่ 2 เป็นใบแดงให้กับมาเซเลโนเฟอร์ดินานด์นะครับ ถือว่าเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยครับ ต้องมาเล่น 10 คนกับลาวที่มีความฟิตและมีความเข้าใจในเกมมากกว่าอินโดนะครับ โดยเฉพาะการครองบอลเนี่ยผมว่าลาวชุดนี้เนี่ยอนาคตไปได้ไกลเลยครับ การครองบอลไม่มีกลัวนะ ความสามารถเฉพาะตัวก็ไม่ได้หนีกันมาก รวมถึงความแข็งแกร่ง ถึงแม้เราจะดูเห็นว่าลาวเนี่ยตัวเล็กตัวผอมบาง แต่พอชนพอตันกันจริงๆ ไม่เป็นรองเลยนะครับ สิ่งที่เป็นรองน่าจะเป็นเรื่องของลูกกลางอากาศ ที่ผมเองก็เห็นมาตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วว่าจังหวะบอลยาวเนี่ยลาวไม่มีตัวป้องกันแบบนี้ ไม่ค่อยมีผู้เล่นตัวสูงในตำแหน่งกองหลังครับ ก็เลยโดนเล่นงานจังหวะแบบนี้เป็นจุดอ่อน หลังจากที่มาเซเลโนเฟอร์ดินานด์โดนใบแดงเนี่ยกลายเป็นว่าอินโดครับมาได้ประตูขึ้นนำ 3-2 จากจังหวะเตะมุม และก็เป็นมูฮัมหมัดเฟอร์รารี่คนเดิม ขึ้นโขกคนเดียวแบบไม่มีใครประกบยิงขึ้นนำ 3-2 ทั้งที่เหลือ 10 คน งานนี้ก็ทำเอาแฟนอินโดเนี่ยเอาร้องเฮกันลั่นเลยครับ เย่เย่ฉันชนะลาวแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ พอเล่นไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าทีมชาติลาวครับแผลงฤทธิ์แบบจัดหนักจัดเต็มสุดโอ้โหพลังจริงๆ ส่งตัวสำรองลงมาครับ และก็เป็นปีเตอร์พันธวงศ์นะครับ ที่ซัดไปจดจ่อยิงตีเสมอ 3-3 กองหลังของอินโดนั้นชะล่าใจครับ ไม่เตะออกไม่ทำอะไรทั้งสิ้น จนโดนพาบอลไปริมเส้นสุดเส้นหลัง และก็ cut back กลับมาให้กับปีเตอร์พันธวงศ์ยิงจ่อๆเข้าไปตีเสมอ 3-3 นะครับ ลูกนั้นก็เงียบทั้งสนามอีกแล้วครับ <laughs> ฮาไม่รู้จะฮายังไงเลยครับ อินโดเฮกัน 3 ครั้ง แต่ว่าสุดท้ายหน้าแตกกัน 3 ครั้งเลย แล้วลาวชุดนี้เนี่ยวิ่งไล่กันแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ ไม่ยอมให้บอล หลุดไปง่ายๆ คือ 1-1 อย่าคิดว่าจะผ่านนะครับ เขาไล่จนเขาสกัดได้แหละ ไม่ว่าจะเป็นสตูอิก ไม่ว่าจะเป็นมาเซลิโน่เนี่ย ไม่มีใครเลี้ยงผ่านเลย และในช่วงทดเวลาครับ กลายเป็นว่าไม่ได้มีจังหวะหยุดเกมอะไรมากมาย แต่ผู้ตัดสินดันไปทดยาวถึง 7 นาทีนะครับ อันนี้มากกว่าครึ่งแรกอีก ทั้งที่ครึ่งแรกเนี่ย มีการนอนกัน มีการเตะกันต่างๆ นานา แต่พอครึ่งหลังครับ ทดไปยาวๆ 7 นาที เป็นเหมือนการโกงเวลาเลยครับ แต่สุดท้ายก็ทำประตูกันเพิ่มไม่ได้ครับ กลายเป็นว่าลาวบุกมาเสมออินโดถึงบ้าน 3 ประตูต่อ 3 ซึ่งก็จ่อที่จะทำให้อินโดเป็นงานยาก และอาจจะต้องโคจรมาเจอไทยเรา ถ้าเกิดว่าไทยเราจบแชมป์กลุ่ม อินโดจบอันดับ 2 โอ้โห งานนี้ได้ดวลกันมันแน่นอนในรอบรองชนะเลิศ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ กับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เกมนี้ผมประทับใจทีมชาติลาวจริงๆ ไม่แปลกที่เสมอไทยเราเลยครับ เพราะการเล่นของพวกเขามันดุดันแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวยัง